ที่เป็นคนจน ต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง
ศรเพชร ศรสุพรรณเจ้าของเสียงร้องอมตะในบทเพลงหยิกแกมหยอกเข้าเวรรอมอเตอร์ไซค์ทำหล่นไอ้หวังตายแน่ใจจะขาดอภัยให้เรียมเสียดายเรียมเสียน้ำตาที่คาเฟ่รักมาห้าปีเป็นต้นวันนี้ Huadee Channel รวบรวมเรียบเรียงลีลาชีวิตของนักร้องขุนพลเพลงลูกทุ่งหนุ่มนาเสียงเด็ดที่เคยปรากฏเป็นข่าวและเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในที่ต่างๆมาลำดับเป็นข้อๆโดยวีรกรรมและข่าวลือดังกล่าวมีทั้งแบบน่ารักน่ารักมีทั้งแบบมีสาระเข้มข้นและมีมิติชีวิตของความเป็นมนุษย์มีเลือดเนื้อมีหัวใจเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง ศรเพชรเคยเมาจนซื้อช้างเป็นตัวแทนที่จะซื้ออ้อยเลี้ยงช้างเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนเข้าไปงานร้องเพลงต่างจังหวัดแห่งหนึ่งหลังจากเสร็จงานก็ไปนั่งกินอาหารที่ร้านข้าวต้มตอนนั้นดีกรีในตัวก็เริ่มกึ่มครึ้มเอาการแล้วขณะนั่งกินข้าวต้มมีคนเลี้ยงช้างผ่านมาร้องเรียกขอให้ซื้ออ้อยเลี้ยงช้างแทนที่เขาจะซื้ออ้อยศรเพชรที่กำลังมึนๆกลุ่มๆอยู่กลับถามคนเลี้ยงช้างว่าไอ้หนูช้างตัวเท่าไหร่วะได้รับคำตอบมาว่าตัวละเป็นแสนครับเอาสักเจ็ดหมื่นได้ไหมเขาต่อรองแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรให้หนุ่มคนนั้นไว้ผ่านไป สองสาม วันคนเลี้ยงช้างโทรมาบอกว่าตกลง เจ็ดหมื่น ก็ เจ็ดหมื่น ครับได้เลยพร้อมขายช้างให้แล้วก็เอาช้างมาส่งที่บ้านพอเมียของคุณอาศรเพชรรู้เรื่องก็เลยอุทานว่าจะบ้าเหรอพิธีกรรายการถามว่าที่ซื้อช้างนี่เพราะเป็นคนรักช้างใช่ไหมศรเพชรตอบพลางหัวเราะเบาๆว่าเปล่าเมาก็เป็นวีรกรรมน่ารักน่ารักของหนุ่มนาเสียงเด็ดศรเพชร ศรสุพรรณที่ฟังแล้วก็ได้ยิ้มตามเลยนะครับ สอง มีข่าวลือว่าเขาหยิ่งไม่ยอมพูดจากับคนหรือแฟนเพลงเท่าไหร่นักความจริงคือเขาเป็นคนขี้อายพูดไม่เก่งพูดน้อยสังเกตได้จากเวลาให้สัมภาษณ์เวลาออกรายการหรืออยู่หน้าเวทีก็จะพูดไม่เยอะถามคำก็ตอบไม่กี่คำเวลารับงานจึงชอบที่จะมีโฆษกหรือคนคอยประกบอยู่เสมอให้ตัวเองอุ่นใจดังนี้แล้วจึงไม่ใช่คนหยิ่งแต่เป็นธรรมชาติของท่านที่เป็นคนพูดน้อยแบบนี้เอง สาม ลือกันว่าศรเพชรเป็นคนขี้เหนียวอันนี้เจ้าตัวยอมรับว่าจริงแต่อาจจะเรียกว่าเห็นคุณค่าของเงินมากกว่าเขากล่าวว่าเพราะเกิดมาในครอบครัวยากจนไม่ค่อยมีเงินจึงติดนิสัยใช้เงินอย่างระมัดระวังความยากจนสอนให้ตระหนี่ถี่ถ้วนไม่สุรุ่ยสุร่ายตอนเป็นเด็กใช้ตังค์ไม่เป็นแม่ให้ตังค์ห้าบาทไปเที่ยวงานไปดูหนังก็ยังเหลือกลับมาเท่าเดิมเพราะขี้อายไม่กล้าซื้อของอายแม่ค้าต่อเมื่อเข้ามาอยู่กรุงเทพถึงใช้เงินเป็นนิสัยอีกอย่างหนึ่งคือเวลาศรเพชรจะซื้ออะไร จะเก็บเงินจนครบจำนวนแล้วค่อยซื้อไม่ชอบซื้อเงินผ่อนเพราะจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเคยจะซื้อบ้านราคาสองล้านอยู่หนหนึ่งแต่เงินมีไม่ถึงก็ไม่ยอมผ่อนเก็บเงินเรื่อยมาจนเมื่อตอนมีเงินครบจะซื้อราคาบ้านก็ทะยานขึ้นจากสองล้านเป็นหกล้านในระยะเวลาผ่านไปเพียงปีเศษแล้วเขาก็ยอมซื้อบ้านหลังนั้นในราคาหกล้าน สี่ ศรเพชรมีนิสัยไม่เคยยืมเงินใครไม่มีก็ไม่กินไม่มีก็ไม่ซื้อไม่มีก็ไม่ใช้พอมีแล้วค่อยซื้อครั้งหนึ่งเขาจะซื้อรถราคา แปดแสน คนขายถามว่าประกอบอาชีพอะไรพอบอกว่าเป็นนักร้องก็มองว่าเป็นอาชีพหาเช้ากินค่ำไม่มีหลักประกันจึงแนะนำให้ไปเอาคนดังเช่นสรพงษ์ชาตรีหรือสมบัติเมธานีมาค้ำประกันให้ศรเพชรตอบกลับไปว่าผมไม่รู้จักเขาหรอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันล้างรถคันนี้ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอาวันรุ่งขึ้นเขาก็หอบเงินสด แปดแสน ใส่ถุงกระดาษไปวางเลยแล้วบอกว่าขอเอารถคันใหม่คันที่ล้างไม่เอาเพราะกลัวจะโดนเปลี่ยนเครื่องหรืออะไรจึงเป็นการซื้อรถด้วยเงินสดๆ แปดแสน บาท ห้า เคยมีเมียห้าคนลูกแปดคนมาแล้วในเรื่องความเจ้าชู้แม้เจ้าตัวจะกล่าวเสียงเบาๆจากใจว่าผมไม่ค่อยเจ้าชู้ผมพูดไม่เก่งเรื่องผู้หญิงผมไม่ค่อยเป็นแต่ครั้งหนึ่งเขาเคยมีเมียห้าคนและก็มีลูกแปดคนโดยมีลูกจากเมียคนแรกสี่แล้วก็ที่เหลืออีกสี่คนเคยเจ้าชู้หนักถึงขั้นหนีเมียไปแต่งงานแต่ปัจจุบันในตอนที่ให้สัมภาษณ์ก็มีเมียคนเดียวและรับผิดชอบดูแลลูกที่เกิดจากตนทุกคน หก หลายปีก่อนศรเพชรเคยถูกลือว่าตายแล้วเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าข่าวลือเรื่องนี้อาจมีต้นเหตุมาจากเพราะผมรับงานถูกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีเจ้าภาพขอว่าเอา แปดเก้าพัน ได้ไหมผมก็บอกได้สงสารเจ้าภาพบางทีแขกอยากจะฟังศรเพชรแต่ว่ามีงบอยู่เท่านั้นผมก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปให้สงสัยผมรับงานเยอะและไปตัดหน้าใครหรือเปล่าก็เลยกุเรื่องขึ้นมาฝ่ายคุณแขกสิริโชคผู้เป็นลูกชายซึ่งเป็นฝ่ายรับงานให้พ่อกล่าวว่าผมสงสารเจ้าภาพเช่นงานบวชต้องมีค่าใช้จ่ายด้านอื่นเยอะเลยรับไม่แพงพ่อเองก็ไม่ซีเรียสเรื่องค่าตัวก็เลยรับงานแบบพอมาพอไปซึ่งเรื่องนี้อาจจะส่งผลให้คนที่เสียผลประโยชน์กุเรื่องลือไปว่าศรเพชรเสียชีวิตอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ชี้ให้เห็นถึงความใจดีมีเมตตาเข้าอกเข้าใจและเห็นใจผู้อื่นเป็นอย่างดีนอกจากเป็นนักร้องเสียงดีแล้วศรเพชร ศรสุพรรณยังมีน้ำใจงดงามอีกด้วย เจ็ด เคยร้องเพลงหน้าเวทีแล้วจู่ๆเสียงหายไปเฉยๆแต่ก็ไม่ยอมลิปซิงค์เหมือนนักร้องทั่วไปการลิปซิงค์คือการเปิดเพลงแล้วก็ทำปากตามไปโดยไม่ได้เปล่งเสียงออกมานะครับในกรณีนี้ศรเพชรจะบอกเจ้าภาพและแฟนเพลงไปตรงๆว่าเสียงไม่มีเพราะเป็นหวัดซึ่งเจ้าภาพก็เข้าใจและบอกว่าไม่เป็นไรได้เห็นตัวได้เห็นว่าไม่ได้โกหกก็ดีแล้วพร้อมกับเจ้าภาพก็ยินดีจ่ายค่าตัวเต็มราคานี่บ่งบอกถึงความเป็นศิลปินตัวจริงที่ไม่ยอมแหกตาคนดูหรือโกหกผู้ฟังในขณะเดียวกันก็ซื่อสัตย์กับเจ้าภาพเช่นกัน แปด ช่วงโด่งดังสุดๆจากเพลงข้าวไม่มีขายศรเพชร ศรสุพรรณเป็นหัวหน้าวงดนตรีแต่เขาได้ค่าตัวเพียงคืนละสามร้อยบาทที่เหลือเป็นของนายทุนอันนี้เป็นเรื่องราวคุ้นๆที่เกิดขึ้นกับนักร้องยุคก่อนหลายๆคน เช่นแสงสุรีรุ่งโรจน์รักชาติสิริชัยและศรเพชร ศรสุพรรณเป็นต้นคนทั่วไปมักเข้าใจว่าหัวหน้าวงซึ่งเป็นนักร้องดังชื่อเสียงกำลังพุ่งต้องร่ำรวยอู้ฟู่จากงานจากความโด่งดังที่ไหนได้ก็ต้องยอมเป็นเพียงแค่ลูกจ้างของนายทุนที่เก็งกำไรจากชีวิตของนักเพลงจนๆอย่างไรก็ดีหากมองอย่างเข้าใจถ้าไม่มีนายทุนก็อาจไม่ได้มีการบันทึกแผ่นเสียงไม่ได้เป็นนักร้องดังเรื่องนี้จึงคล้ายกับปริศนาว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันบุญคุณกับความยุติธรรมควรจะมีสัดส่วนยังไงขึ้นอยู่กับมโนธรรมคุณธรรมของทั้งสองฝ่ายหากมีฝ่ายที่เห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียวสุดท้ายก็อยู่กันไม่ยืดเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นซ้ำๆมาจนถึงยุคปัจจุบันในส่วนเรื่องของสุขภาพความป่วยไข้ของศรเพชรมีข้อมูลไล่เรียงย้อนหลังจนกระทั่งมาถึงวันสุดท้ายของชีวิตดังนี้อาการป่วยไข้สุขภาพเสื่อมทรุดของนักร้องขุนพลเพลงลูกทุ่งศรเพชร ศรสุพรรณเริ่มตั้งเขาเป็นข่าวครั้งแรกในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาได้ล้มป่วยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชแพทย์ตรวจพบก้อนเนื้อในกระเพาะอาหารอาการหนักจนต้องผ่าตัดและทางครอบครัวได้ประกาศรับบริจาคเลือดกรุ๊ป บี Negative จากนั้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากแข็งแรงขึ้นศรเพชรได้กลับมารับงานอีกโดยเจ้าตัวบอกว่ามีงานแทบทุกวันจนกระทั่งต่อมาเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีข่าวพาดหัวว่าหามศรเพชรส่งโรงพยาบาลด่วนวูบคาคอนเสิร์ตที่อ่างทองโดยเนื้อข่าวระบุว่าหามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังศรเพชร ศรสุพรรณส่งโรงพยาบาลหลังอาเจียนเป็นเลือดวูบสลบขณะจะขึ้นแสดงงานประจำปีวันปีใหม่วัดเรไรอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองลูกน้องในวงเกาะติดอย่างใกล้ชิดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังศรเพชร ศรสุพรรณได้เกิดอาการอาเจียนเป็นเลือดวูบแล้วสลบลงไปขณะที่จะขึ้นทำการแสดงงานประจำปีวัดเรไรตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองทางด้านลูกสาวลูกชายและนักแสดงในคณะได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแสวงหาเนื่องจากศรเพชรมีอาการอาเจียนเป็นเลือดทางโรงพยาบาลแสวงหาจึงนำตัวส่งต่อโรงพยาบาลอ่างทองเพื่อทำการรักษานางสาวเพ็ญพันธ์คล้ายละมั่งอายุ สามสิบสอง ปีลูกสาวเปิดเผยว่าศรเพชร ศรสุพรรณได้รับว่าจ้างให้ไปแสดงงานประจำปีขึ้นปีใหม่ที่วัดเรไรขณะที่จะขึ้นทำการแสดงนั้นศรเพชรได้เกิดอาการอาเจียนเป็นเลือดหลายครั้งจนสลบลงไปทางลูกๆพร้อมนักแสดงในวงจึงได้เร่งนำส่งโรงพยาบาลแสวงหา เนื่องจากมีการเสียเลือดเยอะทางโรงพยาบาลแสวงหาจึงนำตัวส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลอ่างทองหลายปีผ่านไปศรเพชรเปิดเผยถึงสาเหตุที่อาเจียนเป็นเลือดในครั้งนี้ในรายการหนึ่งว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่ตนไม่ค่อยได้กินข้าวเวลามีงานร้องเพลงเพราะเป็นคนที่ถ้ากินข้าวแล้วจะร้องเพลงไม่ได้ต่อมาอีกราวๆสองปีเมื่อปลายเดือนตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีข่าวลือเกี่ยวกับศรเพชร ศรสุพรรณจนเป็นข่าวพาดหัวว่าลือลูกทุ่งดังศรเพชร ศรสุพรรณป่วยหนักถึงขั้นร้องเพลงไม่ได้ลูกชายออกมาชี้แจงแล้วโดยมีใจความว่าหลังมีกระแสข่าวนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ศรเพชร ศรสุพรรณอายุ หกสิบเก้า ปีเจ้าของเพลงดังในอดีตอาทิข้าวไม่มีขายหยิกแกมหยอกเข้าเวรรอมอเตอร์ไซค์ทำหล่นไอ้หวังตายแน่ได้ล้มป่วยหนักจนถึงขั้นร้องเพลงไม่ได้ล่าสุดสิริโชคศรสุพรรณลูกชายได้ออกมาชี้แจงถึงกระแสข่าวลือนี้ว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดคือมีเจ้าภาพบางคนเขาจะจ้างพ่อแต่เขามีคนบอกว่าศรเพชรร้องไม่ได้ไม่ไหวแล้วเลยโทรมาสอบถามเราก่อนคุยกันว่าพ่อสบายดีไม่ได้ป่วยอะไรร้องเพลงได้งานละสิบกว่าเพลงเขาก็ขับรถจากจังหวัดพิจิตรมาดูและเซ็นสัญญาที่บ้านซอยจรัญยี่สิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วพอมีข่าวพ่อป่วยเจ้าภาพก็ไม่กล้าจ้างซึ่งไม่เป็นความจริงถ้าไปแล้วร้องไม่ได้ถ้าไปแล้วร้องไม่ได้ค่าตัวพ่อที่รับงานผมจ่ายคืนให้หนึ่งแสนเลยพ่อก็บอกว่าไม่ได้โกรธอะไรที่คนพูดแบบนั้นเคยเจอข่าวแบบนี้บ่อยๆเหมือนกับต่อชีวิตสร้างชื่อเสียงให้เราเขายังไม่ลืมเรางานก็มีเรื่อยๆครับอย่างต้นเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็มีงานทุกวันเลยลอยกระทงสองแห่งที่จังหวัดนนทบุรีลูกชายออกมาการันตีชัดเจนแบบนี้แฟนเพลงคงได้ฟังลูกเอื้อนเก้าชั้นไปยาวๆนี่คือข่าวที่ระบุในตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผ่านมาราวๆสี่ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักร้องฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ดได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งหลังมีอาการหน้ามืดอาเจียนจากอาการอาหารเป็นพิษและหลังออกจากโรงพยาบาลได้ไม่นานช่วงกลางดึกวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางครอบครัวก็ได้นำตัวศรเพชรส่งโรงพยาบาลศิริราชเป็นการด่วนจากนั้นอาการก็ดีขึ้นแต่ก็รักษาตัวเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคืนวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ ห้าทุ่มศรเพชร ศรสุพรรณขุนพลเพลงลูกทุ่งก็จากไปอย่างสงบ
พี่เป็นคนจนต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาล น้องครานโอ้ยก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพง ให้พี่แต่งคอยเงินไม่มี ไรนาที่ทำเวรกรรมโอ้ยก็แกล้ง เกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้ง ไปเสียทางปี